Toyo Tires.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมะเหมี่ยวไอรินอีกแล้วค่ะ และอยู่กับ TOYOTIRE Technology of Japan ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศสนุกๆ ของงาน Toyota Motorsport สองพันสิบสาม ที่สนามที่ สาม ของเราค่ะ กับจังหวัดเชียงใหม่เจ้า และบรรยากาศสนุกๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสนุกกันค่ะ
โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ต สองพันสิบสาม ครับ ขอเสียงปรบมือครับ
และตอนนี้พาเพื่อนๆมาเกาะติดสนามกับงาน Toyota Motorsport ค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ โดยสนามนี้จัดการแข่งขันอยู่ สาม รุ่นเช่นเคยค่ะ รุ่น Vios Lady Cup รุ่น Vios Class สี่ ของเราก็มาใส่กันแบบเต็มๆค่ะ โดยมีนักแข่งหนุ่มไฟแรงจาก โตโยไทย กำพลอธิมุตติกุลหมายเลข แปดสิบแปด ลงแข่งขันด้วยค่ะ และรุ่นสุดท้ายที่น่าสนใจเช่นกันกับรุ่น Yaris Class B บรรยากาศการแข่งขันจะเร้าใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ นอกเหนือจากการแข่งขันรถกันแล้ว งานแบบ Night Race แบบนี้ถ้าใจฟินสุดๆ ต้องจบกันด้วยคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คุณกวาง เอ บี Normal ของเราก็ออกจากสนามแข่งมาขึ้นจับไมค์ร้องเพลงกันต่อเลยทีเดียวค่ะ และบทสรุปในงานนี้ก็คือ การขึ้นโพเดียมรับถ้วยแชมป์ประจำสนามนี้ไปครองค่ะ รวมไปถึงการมอบของรางวัลจากผู้สนับสนุนงานนี้ให้กับผู้ชมที่มาในงานนี้ด้วยค่ะ งานนี้ใครพลาดไปต้องบอกว่าเสียดายสุดๆนะคะ เพราะว่ามีไม่บ่อยเลยกับอีเวนต์การแข่งขันรถที่ใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ค่ะ แต่ว่าใครพลาดไปไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ได้ที่สนามหน้าที่กรุงเทพค่ะ
Toyo Tires.